สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะพบกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะหลังจากที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะปรับลดลงมามากกว่าร้อยละห้าสิบก็ได้ส่งผลดีต่อต้นทุนด้านพลังงานของผู้ประกอบการในหลายๆอุตสาหกรรมซึ่งจะเห็นว่าราคาสินค้าและบริการบางประเภทนะคะเริ่มปรับลดราคาลงมาส่วนค่าไฟฟ้าค่ะวันนี้จะมีการประชุมของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เพื่อพิจารณาปรับลดค่าไฟผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที งวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งนายไกรศรีกนสูตรคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่า Regulator นะคะเปิดเผยว่าจากการประเมินเบื้องต้นคาดว่าค่า เอฟ ที งวดนี้จะลดลงได้ประมาณ ห้าถึงสิบ สตางค์ต่อหน่วยซึ่งเป็นผลพวงมาจากราคาต้นทุนราคาก๊าซธรรมชาติสำหรับการผลิตไฟฟ้าซึ่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ และมีการทำสัญญาในระยะยาวไว้ล่วงหน้าในขณะที่ภาคเอกชนค่ะกลับเห็นว่าค่า เอฟ ที งวดนี้น่าจะสามารถลดลงได้มากกว่านี้อย่างต่ำต้องลดลงได้ประมาณ ยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยเพื่อให้สะท้อนต้นทุนราคาน้ำมันที่ปรับลดลงต่อเนื่องรวมทั้งเพื่อลดค่าใช้จ่ายของประชาชนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ต้องจับตากันค่ะว่าภายหลังการประชุมของกกพ.ในช่วงบ่ายวันนี้แล้วนะคะผลสรุปจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รายงานภาวะเศรษฐกิจภาคการเกษตรปีนี้นะคะขยายตัวดีขึ้นจากสาขาพืชปศุสัตว์และป่าไม้และมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าค่ะแต่ก็ต้องระวังปัญหาภัยแล้งที่อาจส่งผลกระทบด้วยนายอำนวยปฏิเสรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสอง เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากการผลิตในสาขาพืชโดยเฉพาะมันสำปะหลัง ที่มีการขยายพื้นที่เพาะปลูกและความต้องการใช้เป็นอาหารสัตว์และพืชพลังงานสาขาปศุสัตว์ที่มีการวางแผนการผลิตที่ดีและระบบการผลิตที่ได้มาตรฐานคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นและสาขาป่าไม้ที่ขยายตัวได้ดีจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยรวมทั้งจากนโยบายภาครัฐที่ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรให้มีประสิทธิภาพเช่นการปรับโครงสร้างภาคเกษตรการส่งเสริมการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการ ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คาดว่าจะขยายจะขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์ จากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าหลักรวมทั้งตลาดอาเซียนและตลาดเกิดใหม่ซึ่งจะทำให้การส่งออกสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะโดยผลผลิตที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นก็ได้แก่ข้าวนาปีมันสำปะหลังสับปะรดโรงงานยางพาราปาล์มน้ำมันผลไม้รวมทั้งผลผลิตปศุสัตว์ อย่างไรก็ตามค่ะภาวะภัยแล้งก็ยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญต่อการผลิตภาคการเกษตรที่เริ่มส่งสัญญาณแล้วในปีนี้นะคะและจะต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กระทรวงพาณิชย์ห่วงเรื่องของค่าน้ำมันที่ปรับลดลงแรงนะคะอาจทำให้การส่งออกปีหน้าขยายตัวไม่ถึงเป้าหมายร้อยละสี่ดังนั้นจึงได้เตรียมหารือภาคเอกชนค่ะกำหนดยุทธศาสตร์การส่งออกให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนางนันทวรรณ ศกุนตนาคอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมองว่าการส่งออกเริ่มมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ลดลงรวมทั้งความไม่แน่นอนของภาวะเศรษฐกิจโลกและราคาสินค้าเกษตรตกต่ำจึงเตรียมเชิญภาคเอกชนเป็นรายอุตสาหกรรมมาหารือถึงผลกระทบพร้อมกับให้ทูตพาณิชย์ทั่วโลกทำรายงานสถานการณ์สินค้าไทยในแต่ละตลาดเข้ามาภายในเดือนมกราคมเพื่อนำข้อมูลทั้งหมดมาพิจารณากำหนดยุทธศาสตร์และแผนการส่งออกให้สอดคล้องกับสถานการณ์ก่อนทบทวนเป้าหมายการส่งออกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใหม่เพราะเป้าหมายที่วางไว้ร้อยละสี่นั้นตั้งไว้ภายใต้สมมติฐานราคาน้ำมันดิบ ในตลาดโลกที่ เก้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแต่ขณะนี้ลดลงต่ำกว่า หกสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลซึ่งอาจกระทบต่อการส่งออกของไทยจากกำลังซื้อที่ลดลงของประเทศผู้ส่งออกน้ำมันอาทิรัสเซียตะวันออกกลางเวเนซุเอลาและบางประเทศในลาตินอเมริกาอย่างไรก็ตามค่ะตลาดส่งออกที่ยังเป็นความหวังของไทยก็ยังคงเป็นตลาดสหรัฐและอาเซียนจึงอยากให้ผู้ส่งออกหันไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านให้มากขึ้นจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ไทยรักษาตลาดส่งออกไว้ได้ค่ะ ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นวันนี้นะคะตลาดหุ้นในหลายๆประเทศหยุดทำการเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสค่ะขณะที่ตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวในแดนลบส่วนตลาดหุ้นสหรัฐปิดผสมผสานในการซื้อขายเมื่อวานนี้นะคะซึ่งตลาดก็ได้เปิดการซื้อขายเพียงครึ่งวันเนื่องจากว่าเป็นวันคริสต์มาสอีฟค่ะโดยดัชนีดาวโจนส์นะคะเพิ่มขึ้นไปได้ หกจุดศูนย์สี่ จุดก็ยังคงยืนเหนือระดับ หนึ่งหมื่นแปดพัน จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น แปดจุดศูนย์ห้า จุดปิดที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่เจ็ด จุดนะคะส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงไปเล็กน้อยค่ะปิดที่ สองพันแปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียนะคะวันนี้หลายตลาดปิดทำการเนื่องในวันคริสต์มาสอาทิตลาดหุ้นฮ่องกงเกาหลีใต้และสิงคโปร์ค่ะขณะที่ดัชนีนิกเกอีตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าปรับตัวลดลงไป ห้าสิบสี่จุดหกสี่ จุดจากแรงขายทำกำไรดัชนีลงมาแตะที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าเก้า จุดและเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนวันนี้บวกขึ้นไปกว่า เจ็ดสิบ จุดนะคะดัชนีทะลุ สามพัน จุดค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยปิดภาคเช้าวันนี้ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองจุดหกห้า จุดลดลงไป สิบสองจุดสี่หนึ่ง จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันก็ยังคงปรับลดลงต่อเนื่องนะคะ ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐนั้นลดลงไป หนึ่งเหรียญยี่สิบแปด เซนต์ปิดที่ ห้าสิบห้า เหรียญแปดสิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนลดลงไป หนึ่งเหรียญสี่สิบห้า เซนต์ปิดที่ หกสิบ เหรียญยี่สิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรล มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศนะคะ วันนี้ปรับลดลงอีก ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ โดยทองคำแท่งนั้นรับซื้อนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็หมดเวลาของข่าวเศรษฐกิจแล้วนะคะ